พร้อมยังครับ
ขออีกนาทีนึงครับ ขอเรียบเรียงดีคำพูดนิดนึงว่าต้องยังไงบ้าง step ไหนปึ๊บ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 
คลิปสอนภาษาอังกฤษนะครับ take 2
Action ไม่ใช่
part 2 take 1นะครับ ไฟพร้อม กล้องพร้อมนะครับ
คนพูดพอไหมไม่
มันพูดพร้อมไหมครับ
ไม่พอ
ส้นตีนมากครับ
โอเคโอเค
พร้อมยังครับ อย่าเพิ่งครับ สคริปต์สอนภาษาอังกฤษนะครับ part 2 take 1นะครับ action
Action สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะเป็นวิดีโอม้วนที่ 2ถูกต้องนะครับ ติดตามผมหรือเปล่าเนี่ยนึกนั่งนานนะครับโอ้ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องของรูปของกิริยาเองเอ้าสงสัยมันต้องมี 0 1 2 3 แล้วก็ verb ing มันมีดังต่อไปนี้ครับ0เนี่ยคืออะไรครับก็คือ verb ที่ ไม่ผันตามประธานนั่นเองครับ ไม่ ผันตามประธาน ภาษาอังกฤษคืออะไรครับก็คือ infinitive นั่นเอง ต่อไป1 1 1คืออะไรครับ วิศวะลาดกระบังต้องเป็นที่หนึ่งและเป็นที่ของสังคมไม่ใช่นะครับนะหนึ่งคืออะไรครับหนึ่งก็คือ verb ที่ผันตามประธานนั่นเองครับ ผันตามประธานนั่นเองครับภาษาอังกฤษครับเรียกว่าอะไรครับภาษาอังกฤษเรียกว่า present verb ครับ ต่อมา2ครับ2 2คืออะไรครับ ตัวสำรองไม่ใช่นะครับ2คืออะไรครับ2ก็คือรูปของอดีตนั่นเองครับ verb ในรูปของอดีตนั่นเองหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า past verb ต่อไป3ครับคือรูปแบบของอนาคตนั่นเองครับอนาคตนั่นเองอนาคต อนาคตครับภาษาอังกฤษเรียกอะไรครับเรียกว่า past participle past participle
ด่าพ่อผมนะครับ simple
เขียนไม่ถูกอะไรอย่าว่ากันนะครับ สุดท้ายครับก็คือที่เป็น verb ing นั่นเองครับถ้าแปลบ้านๆเลยครับคือกำลังจุดจุดจุดนะครับกำลังจุดจุดจุดนะครับ โอเคนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกด้วยกัน2แบบด้วยกันครับก็คือ present participle ครับ ถือว่ารู้เรื่องนะครับนะอ่ะอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเจออะไรครับเจอรี่เจอรี่ป่ะไม่ใช่เจอลั่นนะครับ gerund โอเคครับต่อมาแล้วก็ดูดีกว่าครับว่า 0 1 2 3 หรือว่าจริงๆนั้นมันมีการใช้งานอย่างไรครับ ดูตอนแรกครับ0ครับก็คือ verb ทั่วๆไปนั่นแหละครับก็คือที่เราเรียนมาแหละก็คือเป็นพวก auto verb พวก verb do verb be verb have นั่นเองครับก็จะมียกตัวอย่างนะครับก็จะมี go eat play study do run นั่นเองโอเคนะครับอันนี้คือ verb ที่ไม่ผันตามประธานหรือ verb infinitive นั่นเองโอเคนะครับต่อมาครับเราเรียนคือเลข1นั่นเองครับ1ก็คือ verb ที่ผันตามประธานนั่นเองครับ ผันตามประธานสงสัยไหมครับว่าทำไมบางตัวไม่ เฉยๆก็มีเติม es ทำไมบางตัวเติม s ทำไมบางตัวเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เอ๊ะทำไมบางตัวอ่ะงงแล้วนะครับนะถ้างงแล้วเรามีหลักดังต่อไปนี้ครับอ่ะ move มานะครับ move ปุ๊บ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  หลักอยู่ดังต่อไปนี้ครับ กฎในการใช้ verb ที่ผันตามประธานนะครับมีกฎด้วยกันทั้งหมด5ข้อ ข้อแรกนะครับก็คือกริยาช่องหนึ่งนะครับจะมี2ตัวเสมอก็คือจะมี s กับไม่มี s เราสังเกตได้นะครับ อ้าวแล้วเราใช้รู้ได้ไงครับว่าไหนมี s กับไม่มี s พูดง่ายๆครับไม่มี s เนี่ยเอ้ยไม่ใช่มี s นะครับมี s ก็คือต้องเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเองเอกพจน์ก็คือมีเพียงแค่คนเดียวครับเช่น อะไรเอ่ยเช่นอะไรเอ่ย he she it โอเคไหมครับ ต่อมาไม่มี s ก็คือผู้ที่เป็นพหูพจน์ก็คือมีหลายคนนั่นเองครับ กฎข้อที่2ครับก็คือใช้ verb 1ที่มี s เนี่ยเมื่อเป็นประธานของกริยาตัวนั้น จะใช้ก็ต่อเมื่อไม่ใช่ I ไม่ใช่ you มีคนเดียวก็คือ he she it นั่นเองครับโอเคนะครับมา support กันนะครับข้อ1ข้อ2 support กันนะครับ ข้อที่3ครับใช้ verb ช่อง1เนี่ยกับตัวที่มี s ให้ใช้ es แทนเมื่อ verb นั้น verb 1นั้นน่ะลงท้ายด้วย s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  h c h o x แล้วก็ z อีกคำโอ้โทรศัพท์เข้านะครับโทรศัพท์เข้าเอาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรับนะครับนะโอเคนะครับต่อไปกฎข้อที่4นะครับก็คือการเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es จำดีๆนะครับ จำเลยว่าจะเปลี่ยนครับจะเปลี่ยนเนี่ยก็ต่อเมื่อหน้า y เป็นพยัญชนะ ไม่เข้าใจค่ะพยัญชนะคืออะไรก็ที่ไม่ใช่สระครับ แล้วสระคืออะไรครับใจเย็นๆครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ต่อเมื่อหน้า y เป็นสระสระก็คืออะไรครับ
เค็มเปรี้ยวๆ
a e I O U อันนี้คือที่เหลือครับเป็นพยัญชนะโอเคไหมครับ
สละผลไม้ที่เมืองจันทร์หรือเปล่าครับสละ
โอสระละกรรมหรือเปล่าครับ ต่อมาเป็นกฎข้อที่5นะครับกฎข้อที่5คือการเพิ่มพยัญชนะท้าย โทรศัพท์เข้าเลยครับงานเยอะจริงๆครับผมโอ้เดี๋ยวครับแป๊บนึงมา กฎข้อที่5นะครับก็คือการเพิ่มพยัญชนะท้ายก่อนเติม ing นั่นเองครับก็คือจะมีหลัก2แบบนะครับก็คือถ้าพยัญชนะท้ายที่มีเสียงสั้นเนี่ยเราจะเติมหน้าพยัญชนะท้ายเนี่ยเป็นสระอีกหนึ่งตัวนั่นเองครับงงเอาดู เห็นไหมครับก็จะมี go verb ช่องหนึ่งของนามธรรมนะครับจะมี go กับ goes eat กับ eats pay กับ pays study กับ studies นะครับนะ do กับ does run กับ runs verb ต่อมาเป็น verb ช่อง2นะครับก็คือ past verb หรืออดีตนั่นเองครับจะมีด้วยกัน3รูปแบบด้วยกันครับอดีตจะมี3รูปแบบก็คือเติม ed 2คือ เปลี่ยนรูป และ3ก็คือ รูปเดิมครับผม verb ช่อง2หรือ verb อดีตเนี่ยเราเจอด้วยกัน3แบบครับก็คือเติม ed เปลี่ยนรูปแล้วก็เป็นรูปตัวเดิมครับลองดูนะครับจาก go verb ช่อง2มันคือ went เห็นไหมครับเป็นการเปลี่ยนรูปต่อมา eat กับ eats เปลี่ยน verb ช่อง2เป็น ate ก็จะเป็นเปลี่ยนรูปนั่นเองเห็นไหมครับต่อมา pay กับ pays verb ช่อง2กลายเป็น pays นะครับ เป็นการเติม ed นั่นเองนะครับนะต่อมา study กับ studies verb ช่อง2กลายเป็น studied ก็คือเติม ed นั่นเองเห็นนะครับต่อมา do กับ does เนี่ย verb ช่อง2ก็คือ did ก็เป็นการเปลี่ยนรูปนั่นเองครับเปลี่ยนรูปนั่นเองต่อมาครับ run run runs เนี่ย verb ช่อง2กลายเป็น ran ก็เป็นการเปลี่ยนรูปนั่นเองอันนี้คือ verb ช่อง2ก็คือ verb อดีตนั่นเองครับต่อมา3ครับ3ครับ3ก็คือ verb ของอนาคตนั่นเองครับเหมือน verb ช่อง2เลยครับก็จะมีรูปแบบของการ เติม ed เปลี่ยน รูปแล้วก็เป็นรูปแบบเดิมนั่นเองครับดูครับจากช่อง2ช่อง3นะครับจาก went ช่อง3เป็น gone เป็นการเปลี่ยนรูป ate ช่อง3เป็น eaten ก็เป็นการเปลี่ยนรูป pays ช่อง3กลายเป็น pays ก็เป็นการเติม ed นั่นเองหรือพูดง่ายๆคือเป็นรูปเดิมนั่นเองครับผม studies ก็เป็น study ก็เป็นคงรูปเดิมต่อมา did เป็น done ก็เป็นการเปลี่ยนรูปต่อมา ran เป็น run ก็เป็นการเปลี่ยนรูปนั่นเองครับสุดท้ายท้ายสุดครับก็คือ verb ของ ing นั่นเองครับก็คือการลังทำนั่นเองครับก็คือเติม ing หลัง verb ช่องศูนย์นั่นเองโอเคครับเติมมาเติมเอ้าโยกงงไหมครับงงครับงงครับงงครับยก ตามทันนะครับตามลุยนะครับจาก go นะครับเติม verb ing ก็กลายเป็น going eat เติม ing ก็กลายเป็น eating play เติม ing ก็กลายเป็น playing study เติม ing ก็กลายเป็น อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยมา อ๋อ มันเป็นรูปแบบยกเว้นนะครับนะเป็น study จะใช้เป็นรูปนี้ไม่มี studying นะครับ ไม่มีนะครับนะ ต่อมาครับ do verb ing กลายเป็น doing สุดท้ายครับ run เติม ing กลายเป็นทำไมครับทำไมมันต้อง n มาด้วยครับเพราะว่ามันเป็นสระเสียงสั้นไม่ใช่เราออกเสียงดูสิ run อ่ะสั้นไหมสั้นไหม run เออสั้นสั้นถูกไหมครับ จึงเติม ing ไปอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ โอเคครับ นี่คือรูปแบบของกริยาทั้งหมดนั่นเองแล้วเจอกันในหน้าฉัน